สวัสดีค่ะ แฟนคลับช่องพยาบาลจำเป็นกับดรนาย กลับมาแล้วค่ะ หลังจากเดินทางไปท่องเที่ยวยาวๆ 2 เดือนเต็มค่ะ ชมพู่มีความประทับใจมากมายมาฝากทุกคนค่ะ เอาไว้ชมพู่จะค่อยๆ หยิบมาเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆ นะคะ แต่วันนี้น้องชมพู่ขอชวนทุกคนเช็คสุขภาพไปพร้อมกันนะคะ หลายคนเวลาชั่งน้ำหนัก เห็นตัวเลข BMI ปกติ ก็สบายใจทันทีว่า โอเค เราสุขภาพดี ไม่อ้วน ไม่ผอม แต่รู้ไหมคะว่า BMI ปกติไม่ได้แปลว่าสุขภาพดีเสมอไป เพราะร่างกายของเราอาจกำลังซ่อนอันตรายไว้ข้างใน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย อันตรายนั้นชื่อว่า ไขมันในช่องท้อง หรือ Visceral Fat ไขมันชนิดนี้ไม่ใช่ไขมันนิ่มๆ ที่เราหยิบได้ตามแขนขา แต่เป็นไขมันลึกที่เกาะรอบตับ หัวใจ ตับอ่อนและลำไส้ มองไม่เห็นจากภายนอก แต่ทำร้ายร่างกายเงียบๆ ทุกวัน ลองนึกภาพเหมือนบ้านที่ดูปกติ แต่เต็มไปด้วยควันพิษข้างใน ถึงไม่เห็นไฟ แต่ปอดกำลังถูกทำลายอยู่ตลอดเวลา ถ้าไขมันในช่องท้องสูง ความเสี่ยงของโรคต่างๆ จะเพิ่มขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคหัวใจ ไตเสื่อม หลอดเลือดสมอง และในผู้หญิงวัยทองยังเพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อมอีกด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้แม้น้ำหนักจะปกติ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่า ผอมแต่พัง หุ่นดีแต่ระบบภายในพัง โดยเฉพาะใครที่อายุเกิน 45 ปี อย่าดูแค่ว่าวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ แต่ควรถามตัวเองว่า ไขมันในท้องของเรามีมากแค่ไหน เพราะไขมันในท้องคือร้ายเงียบ ที่กว่าจะรู้ตัวก็มักมาในรูปของโรค และหลายครั้งต้องพึ่งยาไปอีกยาวเลย สุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่ตัวเลขบนตาชั่งนะคะ แต่คือการดูแลร่างกายจากข้างในจริงๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ น้องชมพู่จะพามาเรียนรู้เรื่องสุขภาพ แบบเข้าใจง่าย และดูแลตัวเองให้ทันก่อนสายค่ะ กดไลค์กดติดตามเลยนะคะ ถ้าคิดถึงชมพู่ และชมพู่จะกลับมาพบกับทุกคนทุกวันเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ